ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับเดี๋ยวนี้ผมจะมาเล่าบอกเล่าวิธีนะครับรวยอัตโนมัติด้วยวิธีนี้นะรวยอัตโนมัติด้วยวิธีนี้นะครับก็ วิธีการนะคือผมคิดว่าเราต้องคิดนะครับต้องคิดเรื่องเกี่ยวกับการเกษียณนะครับตั้งแต่เนิ่นๆนะแต่ว่าเราต้องไม่ซีเรียสเกินไปเนาะ ทำยังไงให้เราไม่ซีเรียสก็ทำตามแก้ว3ประการนะครับ3สมดุลนะครับคือเราต้องมีสุขภาพทางการเงินที่ดี นะครับแล้วเราต้องมีสุขภาพร่างกายที่ดีนะครับแล้วก็เราต้องมีสุขภาพทางใจที่ดีนะ ผมเคยพูดไปแล้วถ้าใคร <coughs> ก็ฟังย้อนหลังได้นะครับในคลิปเก่าๆเนาะ ทีนี้เราจะมาพูดเรื่องวิธีการรวย นะครับด้วยการที่เขาเรียกว่า ทำให้เป็นอัตโนมัตินะทำให้เป็นอัตโนมัตินะครับอันดับแรกนะก็คือเก็บ 15% ก่อนใช้จ่ายนะครับเก็บ 15% ก่อนใช้จ่ายจริงๆผมอยากให้เก็บ 20% เลยนะ 20% ก่อนใช้จ่ายนะครับ สมมติว่าเรามีเงินเดือนสัก 10,000 นะเราเก็บเลย 2,000 นะครับเก็บเลย 2,000 นะครับแล้วก็ลงทุนในหุ้นปันผลนะเอาไปลงทุนในหุ้นปันผล 5% นะ คือเราไม่ต้อง คือคล้ายๆว่าเราแค่รู้ว่าหุ้นตัวไหนดีปันผล 5% ก็พอนะเราอาจจะแบบ ความรู้ทางการลงทุนเราอาจจะยังไม่สูงมากเบื้องต้นนะเราขอลงทุนไว้ก่อนนะ จะเป็นหุ้นต่างประเทศก็ได้จะเป็นหุ้นไทยก็ได้นะครับ คือหุ้นที่ดีถ้าเราดูด้วย common sense จริงมันดูไม่ยากนะแล้วเราจะลงทุนระยะยาวอยู่แล้วเนาะ ผมยกตัวอย่างเช่นหุ้นอะไรที่เก็บเงินสดนะ เก็บเงินสด ชื่อเขาเรียกว่าอะไรอย่างหุ้นร้านสะดวกซื้ออย่างเงี้ย คือ รับเป็นเงินเชื่อโทษทีสินค้ามาเราเชื่อเขาไว้นะแล้วเราขายเป็นเงินสดนะอย่างเงี้ยดีถ้าปันผลดีด้วย ก็เดาได้ว่ากระแสเงินสดเขาสม่ำเสมอนะครับ อย่างหุ้นปั๊มน้ำมันอย่างเงี้ยมีพื้นที่เช่านะครับมี รับ คือขายของเป็นเงินสดแต่ว่าน้ำมันเอามาเชื่อไว้ก่อนนะเชื่อเป็นเงินเชื่อนะแต่หุ้นปั๊มน้ำมันอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับพวกสต็อกนะสต็อกที่จะต้องดูด้วยแต่ว่าถ้า มองแบบภาพง่ายๆเงี้ยเราอยากเป็นเจ้าของปั๊มน้ำมันไหม นะครับเราก็อยากเป็นเจ้าของปั๊มน้ำมันนะเพราะว่าล่าสุดก็มีคุณยายอายุ60ใช่ไหมที่บอกว่าลูกหลานฮุบปั๊มน้ำมันนะแสดงว่าปั๊มน้ำมันก็เป็นธุรกิจที่เรียกว่าใช้ได้นะครับ ก็คือรับเป็นเงินสดแล้วก็จ่ายเป็นเงินเชื่อนะหรือว่าธุรกิจโชว์รูมรถยนต์ไหมโชว์รูมรถยนต์นะครับก็ถ้ายอดขายรถยนต์เนี่ยถ้าสม่ำเสมอมันก็ดีนะครับมันก็ดีนะ แล้วก็ พอเราได้เงินปันผลจากหุ้น 5% เนี่ยให้เอาไปฝากนะฝากประจำก็ได้หรือว่าเอาไปทำซื้อสลากออมสินก็ได้นะผมใช้ทั้ง2วิธีเลยคือไปฝากกับฝากแบงก์กับซื้อสลากออมสินนะ ซึ่งตรงเนี้ย โดยประมาณโดยเฉลี่ยเราจะได้ดอกเบี้ยประมาณสัก 2% นะครับทำเป็นอีกกองหนึ่งนะครับส่วนหุ้นเนี่ยมันผันผวนใช่ไหม เราลดความผันผวนด้วยการนำเงินไปฝากอีกเป็นอีกกองหนึ่งกับแบงก์นะจะไปซื้อสลากออมทรัพย์ต่างๆไม่เป็นต้องไปออมสินนะเดี๋ยวหาว่าโฆษณาให้เขานะ เป็นธกส.ก็ได้เป็นธอส.ก็ได้แล้วก็ไปฝากประจำเยอะแยะนะหลายแบงค์นะครับมีบางแบงค์ให้ดอกเบี้ยสูง แล้วก็อาจจะเป็นแบงก์เล็กหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ลองไปหาดู นะครับซึ่งเราทำอย่างเงี้ยวนไปเรื่อยๆนะครับวนไปเรื่อยๆนะผมยกตัวอย่างว่าเก็บ 10,000 บาทเก็บ 2,000 ต่อเดือนปันผลหุ้น 5% เนี่ยทั้งปีเนี่ย ก็เราจะ มีเงินกองแรกนะ 24,000 นะครับปันผลปีละ 1,200 นะ เราเพิ่งเริ่มทำงานใช่ไหม ลงทุน10 ปีเนี่ยถ้าเราเงินเดือนไม่ขึ้นเลยนะ พอร์ตมันจะ 240,000 นะครับนี่เงินเดือนไม่ขึ้นเนี่ยแต่จริงๆความจริงคือเงินเดือนเราขึ้นนะ ปันผล 1.2 หมื่นต่อเดือนต่อปีนะครับต่อปี แล้วเราก็นำเงินปันผลเนี่ยไปฝากประจำสมมุติว่าเราทำไป20 ปีนะ เงินเดือนในปีหลังๆขึ้นมาอีกสัก เป็น 20,000 บาทนะตรงเนี้ยเราจะได้อีก 500,000 เกือบล้านแล้วนะ20 ปีเราได้จับเงินจริงๆผมว่า20 ปีได้จับเงินล้านอยู่แล้วล่ะ <laughs> นะครับได้แน่นอนอยู่แล้วล่ะเพียงแต่ว่าผม เอาเคสที่มัน conservative สุดๆก็แล้วกันเนาะเราต้องอดทนไว้นะ สุขภาพทางการเงินเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับถ้าเราไม่มีเงินเนี่ย ทุกอย่างก็จะลำบากนะแต่ว่าเราอย่าให้เงินมีอำนาจเหนือมิตรภาพที่จริงใจมีอำนาจเหนือครอบครัวที่อบอุ่น มีอำนาจเหนือความซื่อสัตย์สุจริตนะใครไม่ซื่อสัตย์เนี่ยเราก็เห็นอยู่แล้วว่าเขาโดนยังไงนะทนายชื่อดังนะ ครับสุขภาพร่างกายสุขภาพทางใจก็ต้องตามมานะแต่ว่าการเงินเนี่ยเราทำแบบนี้อัตโนมัติไปนะให้มันทำเองไปเลยอัตโนมัติแล้วเรามาดูอีกทีตอนเกษียณนะนำเงินไปฝากประจำดอกเบี้ย 2% ต่อปี10 ปี ฝากประจำได้ปันผล 2% เงินต้นไม่ลดลงนะข้อดีของอีกกองเนี้ยคือเงินต้นไม่ลดลงหรือซื้อสลากก็ได้สลากออมทรัพย์ก็ได้นะ แล้วก็ทำซ้ำไปเรื่อยๆเป้าหมายนะครับต้องเราเป้าหมายต้องการ4 ล้านก่อนเกษียณปันผลปีละ 200,000 นะครับก็เกือบ 20,000 ต่อเดือนนะ เกือบ 20,000 ต่อเดือนนะครับ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมทำจริงนะครับผมทำมาตั้งแต่ปี 2010 นะครับเริ่มต้นด้วยเงินปันผลต่อปีเนี่ย900 บาทนะครับ ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยผมปันผลต่อปีอยู่อันนี้พอร์ตผมคนเดียวนะครับผมจะมีพอร์ตภรรยาด้วย นะครับแล้วผมกำลังทำพอร์ตให้ลูกสาวด้วยนะปันผลต่อปีผมอยู่ประมาณล้านกว่าบาทนะครับล้านกว่าบาทก็ตกเฉลี่ยเดือนละแสนกว่าบาทนะครับ อันนี้เงินปันผลนะ <laughs> เงินปันผลเลยนะครับ ก็ เรียกว่าการเติบโตของเงินปันผลก็แล้วกันเนาะเป็นการเติบโตของเงินปันผลนะครับรวยอัตโนมัตินะครับรวยอัตโนมัติด้วยวิธีนี้นะครับชื่นชอบเป็นกำลังใจให้ผมนะคอมเมนต์มาหน่อยกดไลค์กดแชร์นะครับจะได้ ทุกคนจะได้รับทราบเรื่องราวเหล่านี้แล้วก็ผมอยากให้คนไทย หันมาออมเงินกันเยอะๆนะครับหันมาลงทุนหันมาออมเงินกันเพื่อที่จะได้ไม่มีปัญหาเป็นปัญหาสังคมในภายหลังนะถ้าเราไม่มีเงินเราเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็จะลำบาก ใช่ไหมก็จะเป็นภาระแก่สังคมเราอย่าให้เป็นแบบนั้นนะอย่างน้อยที่สุด เราต้องไม่มีหนี้นะครับยามเกษียณนะ แล้วถ้าอยากสนับสนุนกันเพิ่มเติมก็ Subscribe ตามอะไรต่างๆได้นะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ